นี่นะครับที่ ไปตัดมาเมื่อวานนี้นะครับ ไปตัดแบ่งปันมานะครับ พระธาตุนาดูนนะครับ พระนาดูนนะครับ พระแผงนาดูนนะครับพระแผงนาดูน ดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับ นี่เป็นครึ่งเดียวกันนะครับนี่ที่ตัดออกมานี่นี่นะครับตัดออกมาเมื่อวานนี้ครับตัดแบ่งกัน นะครับ ตัดแบ่งกัน นะครับ ตัวนี้ที่มันหักเก่านะครับที่มันหัก ที่มันหักออกจากในกุได้ ดินมาแล้วครับนี่ด้านในนะครับดูดูดินด้านในนะครับ สามพันกว่าปีนะครับพระนาดูนเป็นสามพันกว่าปี นะครับ เก่านานนะครับ สมัย ทราวดีนะครับ แท้เลยนะครับแท้เลยนะครับดูก่อนนะครับดูดูดูตัดออกมานะครับเอาเลื่อยตัดนะครับ ตัดแล้วหักออกมานะครับดูด้านในนะครับ นี่นะครับดูด้านในนะครับ สวยงามจริงๆแท้เลยนะครับ แข็งยิ่งกว่าเหล็กนะครับตัด ตัดออกมา แข็งแกร่งนะครับตัดเพื่อจะหักเพื่อจะขาดนะครับ แต่เป็นดินนะครับไม่ใช่เป็นเหล็ก เป็นดินเก่าโบราณนะครับดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง นี่ด้านหลังนะครับ สามพันกว่าปี สมัยทราวดีนะครับ นี่ด้านหลังเป็นด้านหลังนะครับ นี่ตัวนี้ผิวเดิมนะครับตัวนี้ผิวเดิม ตัวนี้ตัดนะครับตัดออกก็เป็นอย่างนี้ แท้เลยนะครับ นาดูนผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
อืม
เป็นแผนใหญ่เลยนะครับ
โอ้ยแป้งที่เหี่ยจน
ที่ไปตัดมาเมื่อวานนะครับ ตัดมาแบ่งปันกัน
จากหน้าดูน
นะครับพระธาตุนาดูนเป็นแผงนะครับ หลายร้อยองค์นะครับ
ตัวนี้แตก
ตัดออก
รถแมคโครเฮ็ดหัก
ตัวนี้ยี่สิบองค์นะครับยี่สิบองค์ แผงนี้ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนะครับนับเอาเลยนะครับ ตัดแบ่งกัน นี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง ด้านหลังเดิมๆนะครับเหี่ยวย่นไปตามกาลเวลานะครับ นี่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะ โฟกัสให้ใหญ่ๆให้ดูนะครับ แห้งแก่งแข็งดังแกะๆเลยนะครับ ของเก่า ของโบราณ สามพันกว่าปีนะครับ พระธาตุนาดูนี่สามพันกว่าปีนะครับ รุ่นสมัยธราวดี ดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับผมคนอีสานนะครับ ผมมี นาคปกมีอยู่ หลายองค์อยู่นะครับ แต่พระแผงผมใส่กรอบใส่ ไว้บูชาก็แผงหนึ่งก็ ร้อยแปดองค์นะครับ แผงหนึ่งก็ แผงหนึ่ง ห้าสิบห้าสิบห้าสิบหกองค์นะครับ แผงหนึ่งห้าสิบหกองค์แผงหนึ่ง ร้อยแปดองค์นะครับ ดูก่อนชมก่อนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ แผงในสวยครับ สี่ห้ายี่สิบ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ดูสิครับนี่ ดูครับ แถวสี่ก็มีแถวห้าก็มีนะครับ แถวสี่แถวห้าก็มี นะครับ ดูกันก่อนชมกันก่อน ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งถ้าอยาก จะดูพระของผมก็พิมพ์ทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งได้เลยนะครับพิมพ์ว่าทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทวนทองหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ผมอยู่ละเอียดครับขอบคุณครับ ที่ดูที่ชมกันขอบคุณครับ